สวัสดีค่ะ จากกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ ก็จะมาแนะนำปุ่มการใช้งานของกล้อง Total Station ค่ะ โดยตัวที่เราจะมาแนะนำกันวันนี้นะคะ จะเป็นกล้องตัวนี้ค่ะ เป็นกล้อง Gowin นะคะ รุ่น TKS-202N ตัวนี้นะคะ ค่ะ และสำหรับปุ่มการใช้งานของกล้อง Gowin ตัวนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะค่ะ และสำหรับปุ่มการใช้งานนะคะของกล้อง Gowin รุ่น TKS-202N ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีปุ่มการใช้งานดังนี้ค่ะ เรามาดูกันที่ปุ่มแรกเลยนะคะ ปุ่มแรกค่ะจะเป็นปุ่มสีเขียวตรงนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นปุ่ม power หรือปุ่มเปิดปิดเครื่องนั่นเองค่ะ เมื่อเปิดตัวเครื่องเข้ามานะคะ ตรงนี้ค่ะเขาก็จะเป็นหน้าจอหลักค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ 3 บรรทัดด้วยกันนะคะ โดยบรรทัดแรกค่ะ V นะคะ ซึ่งจะเป็นองศาในแนวดิ่งค่ะ และ HR ตรงนี้นะคะ จะเป็นองศาในแนวราบค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นคำสั่งของหน้าหลักนะคะ โดยมาดูเป็นที่ปุ่มที่ 2 กันค่ะ ซึ่งปุ่มรูปดาวตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นปุ่มในการตั้งค่าของตัวกล้องนะคะ โดย F1 ตรงนี้ค่ะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟหน้าจอค่ะ ซึ่งจะมีไฟตรงนี้แสดงอยู่นะคะ ก็สามารถเปิดปิดไฟหน้าจอได้ที่ปุ่มนี้ค่ะ และตรงนี้ค่ะ F2 ค่ะ NP กับ P ตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นปุ่มเปิดการใช้งาน non prism หรือเป้าปริซึมนะคะ หากใช้เป็น non prism นะคะ ถ้ากดอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรง NP เขาก็จะปรากฏอยู่ข้างๆตรงนี้ค่ะ แปลว่าเราใช้เป็น non prism เรียบร้อยนะคะ หากกดอีกรอบค่ะ ตัวนี้เขาก็จะหายไปนะคะ แสดงว่าเราทำการใช้เป็นเป้าปริซึมนะคะ ต่อมาค่ะ F3 ตรงนี้ค่ะ จะเป็นการเปิดเลเซอร์ชี้เป้าค่ะ เมื่อเปิดเข้ามานะคะ ตัวกล้องก็จะแสดงปรากฏตรงนี้นะคะ ซึ่งอันเป็นว่าเราเปิดเลเซอร์ชี้เป้าเรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นการปรับความเข้มของแสงหน้าจอนะคะ ซึ่งเราปรับได้อยู่ตรงลูกศรชี้บนกับชี้ล่างตรงนี้ค่ะ ก็คือ 2 ปุ่มตรงนี้ด้วยกันนะคะ หากเรากดนะคะ เขาก็จะเพิ่มแสงหน้าจอและลดแสงหน้าจอให้นะคะ ตามความต้องการของผู้ใช้ได้เลยค่ะ และถ้าหากเมื่อเรากดที่ปุ่มรูปดาวอีกครั้งนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนหน้าไปอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่ง PPM ตรงนี้ค่ะ ซึ่งจะอยู่ตรงปุ่ม F4 นะคะ จะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้าต่างๆค่ะ ซึ่ง PSM ตรงนี้นะคะ จะเป็นการใส่ค่าหน้าเป้าปริซึมค่ะ และ Signal ตรงนี้นะคะ จะเป็นการรับสัญญาณนะคะ ว่าส่องไปเป้าปริซึมหรือไม่นะคะ ต่อมาค่ะ ปุ่มตรงนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยมแฉกตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเช็คค่าพิกัดค่ะ และปุ่มเมนูตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มในการเข้าใช้งานโปรแกรมต่างๆของตัวกล้องนะคะ ซึ่งจะมีโปรแกรมต่างๆ ให้เลือกใช้อยู่หลายโปรแกรมด้วยกันค่ะ ต่อมาค่ะปุ่มตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างของปุ่มเมนูนะคะ จะเป็นปุ่มการวัดระยะนะคะ และปุ่ม ANG ตรงนี้ค่ะ จะเป็นปุ่มในการออกคำสั่งการวัดระยะค่ะ และ ESC ตรงนี้ค่ะ จะเป็นปุ่มออกคำสั่งหรือโปรแกรมที่เราจะใช้งานอยู่นะคะ ปุ่ม Enter นะคะ ปุ่มสีฟ้าตรงนี้ค่ะ จะเป็นปุ่มเข้าคำสั่งนะคะ หรือเข้าโปรแกรมที่เราต้องการใช้งานค่ะ และตัวเลขตัวอักษรตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มการป้อนค่าตัวเลขและตัวอักษรค่ะ ซึ่งเราสามารถป้อนได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ต่อมาค่ะปุ่ม F1 ถึง F4 ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มการเข้าคำสั่งบนหน้าจอต่างๆค่ะ เรามาดูกันที่ F1 นะคะศูนย์เซตตรงนี้ค่ะ จะเป็นปุ่มเซตค่ามุมองศาในแนวราบนะคะ ให้เป็น0ค่ะ ซึ่งเราจะใช้ในกรณีที่เราต้องการเปิดหามุมองศาหรือวัดมุมนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปนะคะ ตัวกล้องก็จะเปลี่ยนค่า HR หรือค่ามุมองศาแนวราบเป็น0ให้นะคะ ต่อมาค่ะในปุ่ม F2 ค่ะ ปุ่ม Hold นะคะ ซึ่งจะเป็นปุ่มล็อกค่ามุมองศาแนวราบค่ะ ต่อมาค่ะ F3 H set ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มกำหนดค่ามุมองศาในแนวราบที่เราต้องการนะคะ ต่อมาค่ะปุ่ม F4 ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มในการเปลี่ยนเพจไปยังอีกหน้าหนึ่งนะคะ เราสามารถกดเข้าไปได้เลยค่ะ เขาก็จะมาเป็นหน้าที่ 2 แบบนี้ให้นะคะ ต่อมาค่ะในชุดคำสั่งหน้าที่ 2 นะคะ F1 ค่ะทิวตรงนี้นะคะ จะเป็นการเปิดค่าชดเชยของตัวกล้องค่ะ เราแนะนำให้เปิดออนตลอดการใช้งานนะคะ ต่อมาค่ะ F2 REP ตรงนี้ค่ะ จะเป็นคำสั่งที่เอาไว้ในการวัดมุมซ้ำนะคะ ต่อมาค่ะ F3V เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ค่ะ จะเป็นการเปลี่ยนค่ามุมองศาในแนวดิ่งให้เป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราจะเปลี่ยนไปยันหน้า 3 ค่ะ กด F4 ค่ะ ต่อมาค่ะชุดคำสั่งของหน้า 3 ตรงนี้นะคะ อันดับแรกค่ะ F1 ค่ะจะเป็น H ขีด BZ ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นการเปิดเสียงเตือนในมุม 90 องศา หรือ 180 องศาค่ะ ต่อมาค่ะปุ่ม F2 ตรงนี้นะคะจะเป็น R/L ค่ะ ซึ่งจะเป็นปุ่มเปลี่ยนการวัดมุมจากหน้าขวาไปหน้าซ้ายนะคะ เมื่อกดเข้าไปค่ะ HR ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น HL ค่ะ และ F3 CMPS ตรงนี้นะคะจะเป็นการเซตศูนย์ของมุมแนวดิ่งนะคะ ซึ่งปกติเรานะคะจะเซตศูนย์โดยการปรับเลนส์กระดกให้อยู่เหนือหัวแบบนี้นะคะ และถ้าหากเราไปกดที่ F3 CMBS ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะเป็นการเซตศูนย์โดยปรับเลนส์กระดกเป็นแนวราบค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นแนะนำปุ่มการใช้งานต่างๆนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS-202N ตัวนี้ค่ะ ค่ะ และถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆ และอุปกรณ์อื่นๆ ที่ทางเรามีจำหน่ายนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมทางเพจและ Facebook ต่างๆ ของพีนัมเบอร์วันได้ค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ตามที่ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างได้เลยค่ะ ค่ะ และสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ